ร้านชาบูหม่าล่านะคะ
บูหมาล่า
Hotpot Man
ปกติก็ไม่กินผักแต่พอมันกินกับอันเนี้ยมันอร่อย
มันแบบว่ามันแตกในปากเนื้อใบพายช่ำๆแบบนี้
แตกในปาก
ไส้เป็ด
ใช่ขาดไม่ได้
ไส้เป็ดทีเด็ด
มีความหอม
เราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่เราชอบใครเราก็ทักไปก่อนเลยเราจะได้แบบ
นี่คือ เลือกเขาไม่เลือกเราไม่เป็นไรเราเลือกไว้
เลือกเยอะ
เรา
ก่อน
เราเลือก
เลือกเขาเอง
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนกับรายการ Forbidden Food
เอาล่ะดาด้าตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าร้านร้านหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok เลย
ต อนนี้นะคะ
ใช่
แล้วเราสองคนจะพลาดได้ยังไง นี่เลย เราอยู่หน้าร้านชาบูหม่าล่านะคะ
บูหมาล่า
Hotpot Man คิวที่นี่ก็คือเยอะมากจริงๆ
ใช่คือใครที่กำลังอยากลองร้านใหม่ๆร้านที่เป็นกระแสแล้วก็เป็นร้านที่ TikTok เนี่ยเราต้องมาลองร้านนี้ก็คือเป็นอีกร้านหนึ่งที่เราไม่พลาด
ใช่ จริง เพราะเราสองคนก็คือสาวกหม่าล่าอยู่แล้ว
ใช่
พลาดไม่ได้
ฮอตพอร์ตแพงมาแรงมากๆนะคะบอกเลย
มาแรงสุด
สวัสดี
แกก็แรงเกิน มาแรงอีกคนนึงก็คือพี่มิเกลใช
โอเค แขกรับเชิญของเราค่ะ
่
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาพี่มิเกลมากินชาบูหม่าล่าเพราะว่า
เราเป็นคนแรงแรงไม่ใช่เราเป็นคนมาแรง
เราเป็นสาวจีนสุดฮอตแห่งหนึ่งที่
ใช่
ก็คือเป็นสาวเสฉวนท่านหนึ่งนั่นเอง
จะพลาดได้ยังไง
ใช่
ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปเอาคิวกันไหม
ใช่ ฝนเริ่มตกแล้วเราไปเอาคิวดีกว่า
ใช่
อันนี้รอคิวแม่งเหมือนยืนรอเลย
นั่งรอแบบ
เหมือนนั่งรอแบบ รออีกประมาณ50คิว
โอ้ย
ใช่ค่ะ
ฝนตกเบาๆ อากาศเย็น ไม่ร้อนมากรอได้ค่ะ
จะบอกว่าวัฒนธรรมนะคะของการกินหม่าล่าก็คือรอค่ะ
รอต่อไป
รอไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันทำให้การกิน
จนกว่าจะได้กิน
จะมีความอร่อยมากขึ้น
เราควรจะมาในตอนที่เราหิวเล็กน้อย
ไปรอคิวกันก่อนนะทุกคน
ไปรอคิวกัน
เย้ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในร้านเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สั่งอาหารมาแบบฉ่ำเวอร์
ฉ่ำ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
ทุกอย่างมาถึง
ร้านนี้ก็คือร้าน Hot Pot Man เนาะ
ใช่
ใช่
อยู่ที่สาทรค่ะ
ใช่ก็จะมีราคา 299 399 แล้วก็ 499
ใช่ น้ำซุปเขาจะมีให้เลือกถึง6ซุปเลยนะคะทุกคน มีเยอะมาก
ฉัน love มาก
เมนูก็เยอะมาก
ฉัน love กว่า
ฉันเป็นตัวแทนของหญิงสาว ชาวเสฉวน
ฉันก็มาจากเมืองจีนเหมือนกัน
ถ้าอยู่เมืองไหน
จี
บทละครมากแม่
เอ้า
เมื่อกี้แอบชิมน้ำซุปไปน้ำซุปเขาอร่อยมากที่เราเลือกมาวันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปอะไรนะพี่มิเกล
หม่าล่าค่ะหม่าล่าแบบมันวัวแบบเผ็ดร้อนจัดจ้าน
แล้วก็อันนี้อ่ะ
น้ำซุปกระดูกหมู
หมูแล้วก็เนื้อต่างๆที่เราสั่งมาก็จะมีเนื้อใบพายช่ำๆแบบนี้
ใช่ ไส้เป็ด
ใช่ขาดไม่ได้
ไส้เป็ดทีเด็ด
มันเลิศนะมันจึ้งมันไฟ
ทีเด็ดเลย
ทีเด็ดจริง
กรุบ
วันนี้เป็นไงมั่งที่ได้มารายการเรา
ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะที่แบบได้มากินอาหารแล้วก็ได้มากิน หม่าล่ารู้ไหมแบบชอบมากเวลาแบบเพื่อนบอกว่าถ้าหามิเกลไม่เจอให้ไปหาที่ร้านหม่าล่า
อ๋อ
เวลาหายไปอ่ะไม่ได้ไปหาผู้ชายนะไปกินหม่าล่าคนเดียว
ไปกินหม่าล่าคนเดียว
เออหนูไม่ชอบไป
เป็นเหมือนกัน
ใช่ไหมกินแล้วมันเหมือนเป็นโรคจิตอะ
อ่ะกินไปเมาไปด้วยนะคะ
มาต้องเริ่มแล้ว
อยากเมาเรื่องอะไรมาผู้ชายเหรอหรือยังไง
อันนี้ ที่ใส่ไปเมื่อได้หมดมาทุกเรื่องที่ใส่ไปเมื่อกี้จะเป็นหัวไชเท้ากังฟูอันนี้จะเรียกว่า
อ๋อหรือเปล่า
ก้านผักกาดหอม
อ๋อการผักกาด
อันนี้เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มา Hotpot Man แล้วต้องสั่ง
จริงปะเนี่ย
ต้องลองมันจะมีความแบบกรุบกรอบกรอบแต่เรามาลองกันว่าเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนมันฝรั่งกังฟู
โอเคลอง
มันฝรั่งกังฟูอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากปกติก็ไม่กินผักแต่พอมันกินกับอันเนี้ยมันอร่อยแบบอร่อย
แล้วก็ มันฝรั่งเป็นผักเหรอ
แล้วมันพืชผลผลไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง
หยอกหยอก shot feel ลืมแนะนำอีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำจิ้มของเขานะคะที่ร้านจะมี3สูตรอันนี้จะเป็นหม่าล่าแล้วก็จะมีนี่น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะอันนี้ที่เห็นเขา
ก็มันไม่ได้เป็นผัก
อันนี้
รีวิวกัน แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มงา
อันนี้ก็คือจิ้มเอาใช่ไหม ว้าว
น้ำจิ้มงาที่นี่อร่อยมากเลยอ่ะกินเปล่าๆได้เลยอ่ะขออนุญาตชิมเนื้อดีกว่าน้ำเดือดแล้วเนาะคีบมา1ชิ้นไม่พอ <laughs> ขอ2ชิ้นนะคะทุกคน
ก็คือรวบไปเลย 6 ชิ้นแล้วก็จุ่ม
ขอ2ชิ้นแล้วก็จุ่มแบบนี้นะคะ จุ่มให้มันพอแบบว่า เข้าเนื้อเข้าเข้มแล้วก็ แบบนี้
โอ้โห
ขอลองชิมกับน้ำจิ้มอันนี้ก่อน เอาน้ำจิ้มหม่าล่า
เป็นยังไงอร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
อย่า
<laughs> เธอช็อตอ่ะ โอ้โห
อร่อยจริงสมคำล่ำลือ
ชอบกินกับน้ำ
คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ อ่ะ พอชิมไปคุยไป
แอบชิมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉันขอคำนี้ก่อน
ชิมละ
<laughs>
ฉันจะชิมละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม
เป็นไงมันดิ้นเลยปะ
อืม
มันแบบมันเลิศ
ชอบกินหม่าล่าเลยมันอร่อยมันแบบ
จริงฉันขอเหมาเลยละกัน
แล้วชีวิตช่วงนี้เป็นไงบ้างทำอะไรอยู่
เป็นนางแบบเหมือนเดิม รับถ่ายแบบเดินแบบ เป็นพริตตี้ อีเวนต์มอเตอร์โชว์แล้วก็ไปโฆษณา
แล้วก็มีบางทีแบบงานที่เวลาเราใส่มงกุฎเป็นมิสแกรนด์แล้วเราไปอะไรนะ
เปอร์เซ็นต์เนาะ
เธอไม่รู้แล้วฉันจะ
ไปแบบเป็นกรรมการอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เป็นอะไรนะแต่ก็รู้สึกว่าก็เริ่มอยากแบบเปลี่ยนงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็แบบ fade fade อะ
อยากไปทำอะไรอ่ะ
อยากทำอะไร
ยากมากเลยคำเนี้ย
เอ้าก็อยากเฟดออกมาก็เลยนึกว่าแบบ
มันไม่รู้ว่าอยากทำอะไรเพราะแบบ
แต่อยากทำอย่างอื่น
ที่ไม่ได้อยากจะทำงานอะไรเกี่ยวกับด้านนี้แล้วอะไรเงี้ยความฝันของเรามันแบบจบลงมาสักพักนึงแต่เราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้จะอยากเป็นอะไรแต่ว่าเริ่มเบื่อกับอาชีพนี้แล้วอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือคนตะกละคนหนึ่ง
ก้านผักกาดหอม อร่อยมากโอ้โห
จุ่ม
สู้น้องสาวฉันอือหือ อืม น้ำจิ้มนี้ก็อร่อยกินกับหม่า
ไม่
มันวันวันมันมา
ล่าอร่อยมาก
อันนี้คือมันฝรั่งกังฟูซึ่งแผ่นใหญ่มากแล้วทุกคนอาจจะยังไม่เคยลองทานกับ
แผ่นใหญ่มากแต่เหลือแค่นี้
หม่าล่า แล้วพอเราแบบไปต้มนานๆอ่ะมันได้ที่มันอร่อยมันซึมซับแล้วพอลองกินคือแบบ
เออ
มา
มันเข้ากันมันจึ้งมันตายไปเลย
อะยังไงมันจึ้งยังไง
เออมันแบบ
ยังไม่ได้กินไอ้นี่เลยนะพวกเนี้ย
กินให้ดูหน่อย กินให้ดูหน่อยมันจึ้งยังไง
เออเดี๋ยวจะทำให้ดู
เออ สวรรค์ลง ได้ ได้ได้ใจเย็นได้ใจเย็นได้ อืม
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
อร่อยไหม
คือนี้มันจะแบบว่าเค็มๆใช่ไหม
อ่ะจิ้มมันไหนอร่อยกว่ากัน
น้ำอ่ะ อร่อยหมดแต่ว่า อันนี้มันก็จะออกแบบตัดหวานหน่อย
อืม
อร่อยคืออร่อยหมดเลย
หัวไชเท้า อร่อยมาก
อืมโอ้โห
นุ่มสุดร้อน
ร้อน อืมอร่อย
อร่อยอร่อย
พอมันกัดเข้าไปใช่ไหมมันก็จะมีไข่เค็มอ่ะที่อยู่ข้างในอ่ะแทรกออกมาแล้วตัดกับน้ำจิ้มหม่าล่าคือแบบ
กิน มันดีใช่ไหม
ดีอ่ะอร่อยมากแต่ระวังร้อนนิดนึงนะคะทุกคน
ละมุน happy ลองดูค่ะ
แบบว่า
จะบอกว่าอันเนี้ยเธออย่าเพิ่งทักฉันให้ฉันนี้ก่อนจะบอกว่าอันเนี้ยดาด้าทำให้อันเนี้ยมันแรค่ะมันแรหาซื้อได้ไหมไม่
ร้อน
หาซื้อไม่ได้ค่ะ
ได้กิน
เนาะ
อร่อยมากอยากลองทำแบบนี้นานแล้วอะที่เขาแบบว่าอย่างเงี้ยแบบหนึ่งก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เริ่มค่ะ
สองแอบเนียนหรือเปล่าเนี่ย
อุ้ย รู้ได้ไงอะ
EP นี้เราอร่อยเกินไปหรือเปล่า
เออ อันนี้คือเนื้อใบพายนะคะทุกคนคือมันก็บางๆมาอยู่แล้วแล้วก็
อยากกินมันอีกรอบ
ทำให้ลวกแล้วมันก็ กำลังดีแค่3 รอบก็พอนี
เธอกินแต่เนื้อเนี่ย
่
ไอ้ก็มันฝรั่ง
กินอย่างอื่นบ้าง เอา ไหนเธอบอกว่าตัวนี้เด็ดไม่ใช่เหรอ
อร่อยทุกคำอร่อยจริงหนูกินไปแล้วหนึ่งถาดเมื่อกี้
ร้อน
อันนี้เขาบอกว่าเด็ดอ่ะเรา
ร้อนมาก
อันนี้คือก้านผักกาดหอมนะคะที่มาแล้วต้องสั่งถือว่าร้าน
แกมันร้อนมากเลยอ่ะ
Hotpot Man เป็นผู้นำเทรนด์ที่แบบว่าร้านหม่าล่าอื่นเหมือนจะทำตามเลยนะ
หืม
มีความหอม
อันนี้อร่อยจริง
กรอบ อร่อยมันหอมมันกรอบคือผักก้านผักกาดหอมจริงมันหอมมากแล้วก็มันกรอบ จริงๆพวกหม่าล่าเขาบอกว่าต้องกินกับพวก
ไม่ค่อยเลยอะไม่ค่อยได้แบบว่า
เครื่องใน
ไปลอง
แล้วก็พวกอะไรอะที่มันแปลกๆอะคือคนจีนเขาจะชอบกินอะไรที่มันแบบกินทุกส่วนของสัตว์อะเออ
อืม
ไส้หัวใจม้ามตับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่เออแต่นี่เป็นคนไม่ค่อยกินเครื่องในไง
เออแต่มันอร่อยอ่ะ อ๋อไม่กินเครื่องในเหรอ
ไม่ค่อยกิน
เพิ่งมาเปิดใจกินเสี่ยงจี้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่นานมานี้เออ
มีแต่ผัก นี่เดี๋ยวเรา
พอเลือดมันต้มในน้ำซุปที่มิเกลแล้วมันเข้าไปในเลือดเนาะ
อืมอร่อย
แล้วเวลาแบบกัดเข้าไปอ่ะเหมือนน้ำมันก็เฉาะออกมา
โอ้โห
มันซับมันซับ
<laughs> มันแบบว่ามันแตกในปาก
มันแตกในปาก
อุ๊ย
ไม่ใช่ดิมันกระเฉาะแบบน้ำมันกระเฉาะมาน้ำมันเยอะเกิน Hotpot Man เขาจะเป็นหม่าล่า taste คนไทยเนาะด้วยความที่น้ำซุปแบบเข้มข้นมากก็คือรสชาติคนไทยเลยแล้วก็บวกกับน้ำจิ้มต่างๆที่กินแล้วเข้ากันสุดๆถึงว่าเป็นร้านที่ขายดีมาก
อืม
อร่อยใช่ไหมดาด้าดูก็รู้ไม่พูดไม่จา
เราได้น้ำตาไหลเลยอ่ะ
ร้อน
อร่อยมากอ๋อ
ร้อน แล้วตอนนี้หัวใจเป็นอย่างไรบ้าง
หัวใจเป็นยังไงบ้างอีอีไม่บอกหรอกความลับแล้วตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะ
ใช่ อีอีไม่บอกหรอกความลับ
เซไม่บอกหรอก
บอกว่าให้กลืนลงไป
โอเค
<laughs> แล้วแบบนี่เคยมีแอบส่งแอบแซบบ้างปะแม่
ก็ก่อนที่เราแบบจะคุยกับคนนี้
อ่า
อ๋อ ก็เคยมีบ้าง
เราก็เออเราก็ไปสุดฤทธิ์
ก็ตามภาษาตัวแม่ป้าแบบว่า
เราก็ไปสุดฤทธิ์อุ้ยมึงอย่าแม่กูฟัง
เออ
แม่ก็คือแบบลูกก็คือสดใสบริสุทธิ์100%เป็นผุดผ่องยองใยมาตลอด
ฉันก็รู้สึกแบบเออฉันก็อยากจะแบบว่ามีผู้ชายผ่านเข้ามาบ้างในชีวิตเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
เออ จะได้รู้ว่าแบบว่าเออแบบไหนที่ใช่แบบไหนที่ชอบ
ใช่เราทุกอย่างก็คือแบบก็
เออ
ใช่ไปหมด
ชอบคนไหนก็
ก็ลองดู
ก็ทักเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทำไมเพราะคนที่มาโหวตเราเราไม่ชอบเงี้ยเราก็ต้องไปโหวตก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ คนที่ชอบอ่
เออ
เพราะว่าพรหมลิขิตมันสร้างได้ด้วยมือเราค่ะ
า เออ
จริง
ใช่เราเป็นผู้หญิงสมัยใหม่เราชอบใครเราก็ทักไปก่อนเลยเราจะได้แบบ
อืม เออนี่คือ เลือกเขาไม่เลือกเราไม่เป็นไรเราเลือกไว้
เออเลือกเยอะ เรา
เรา
ก่อน
เลือก
เลือกเขาเอง
เออ
ถ้าเขาไม่ชอบเราไม่เป็นไรแล้วเขาวันนี้เขาจะอยู่ที่นี่ใช่ไหมอ่ะไปเลยจ้าบังเอิญเจอ
ไปหา เอ้ย
พรหมลิขิตสร้างด้วยตัวคุณเองจ้า
เออ เอ้ยชอบอ่ะเมาเก่ง
บังเอิญอะไรไม่มีหรอกค่ะ
ใช่ไหม
กูตั้งใจ
สำหรับวันนี้ก็คือแบบแซบลงตัวอร่อยเลิศเรื่องเมาแซบมากเดี๋ยวเราก็จะขอตัวไปกินกันต่อแล้วนะคะเพราะว่าเขามีจำกัดเวลาด้วยนะ1
อร่อยมาก หม่าล่าก็แซ่บมาก
ชั่วโมงครึ่งนะคะทุกคนในราคา
299 399 499
อืมร้านเขาก็มาไม่ยากค่ะทุกคนสาทรง่ายๆเลย
อยู่ติดถนนเลยอะไรที่จอดก็หาเอานะคะ
ใช่ <laughs>
ที่จอดค่ะประสบภัยมาแล้วซอย8
โอเค
มันมีที่จอดถ้าจะมากินที่นี่ซอย8จำเอาไว้
โอเค
ที่ไหนไม่รู้ซอย8
อ่ะสามคนดีกว่าชอบอะไรในนี้วันนี้ของหนูหนูชอบไส้เป็ดแล้วก็ผักไอ้น่ะเขียว
อืม อืม
เออฉันก็ชอบอีเขียวๆนั้นอ่ะ
เออ เหมือนกัน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ก้านผักกาดหอม
การผักกาดหอมดีเนี่ยนะรายการเราต้องมีน้องสอง
ๆการประกาศหอ แต่ว่าไส้เป็ดอะปกติอะเจอร้านอื่นบางทีก็คาวอะไรอย่างเงี้ย
โอเค คาวใช่ไหมแต่ร้านนี้แบบสะอาดกริบ
แต่อร่อยนุ่มกรอบ
กรอบมากแล้วยิ่งกินกับน้ำจิ้มอันนี้นะอร่อยมากเนาะ
ดีมาก
อยากให้ทุกคนมาลองกันนะคะว่าเด็ดสมชื่อจริงๆตามรีวิวเลยแบบว่าเลิศมากน้ำซุปเข้มข้นทุกอย่างน้ำจิ้มเลิศ
มาใหม่
ของสดสะอาดมากนะคะทุกคนเลิศคือคุ้มกับเงินที่จ่ายแน่นอนวันนี้เราก็ต้องขอบคุณร้าน
ใช่
Hotpot Man นะแล้วก็ขอบคุณยายมิเกลตัวร้าย
พี่มิเกลได้ไหมอ่ะ
อะไรนะ
เออพี่มิเกลของเรานะ
เออเรียกยายเลยไม่รู้เอาใหม่เลยเอาใหม่เลย
ก็เดี๋ยวให้พี่มิเกลฝากผลงานฝากช่องทางการติดตามหน่อยนึง
ก็ตอนนี้นะคะมิเกลก็พอละ
พอแล้วฝากแล้ว จบแล้วหน่อยนึง
ตอนนี้รู้สึกว่าอ่านอีกสิ่งที่อยากจะทำเลยอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์แบบปังๆจึ้งๆแบบช่วยมา follow กันหน่อยเถอะเพราะว่าถ่ายรูปอะโป๊กว่า
อันนี้ให้โปรโมทไม่ได้ให้ขายตรง
โป๊กว่าแบบในการ์ดหรือไปทำงานอย่างนี้เข้า
อุ้ย
IG โป๊โป๊เลยโป๊แน่นอน
ไอจีชื่ออะไรไอจีชื่ออะไร
JONG
สวยๆดิตอนบอกชื่อก็สวยๆ จี
JONGKOL dot เอาใหม่นะคะ JONG dot เอ้ยไม่ใช่ เอาใหม่
ขึ้นเลยดีกว่าเอาง่ายๆขึ้นเลยดีกว่า
KOL dot GAL นะคะ
จบละเรา 3คนนะคะก็จะขอยกร้านนี้ให้เป็นอีกหนึ่งร้านในรายการ
ของใหม่ Forbidden
Forbidden Food เขาดูอยู่นะ
เขาชอบเขาอยากทำท่านี้มาก
เขาชอบ โอเคค่ะขอบคุณมากติดตามกันด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วย ดูคลิปต่อไปด้วยนะ
ใช่ ใช่แล้วใครไปกินร้านไหนตามเรามาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะว่าร้านที่เราแนะนำไปอร่อยไหมเป็นยังไงบ้างแล้วสำรวจ
คอมเมนต์เยอะๆ
ใช่สำรวจร้านนี้ก็มาลองกันเยอะๆนะคะ
ใช่
เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะเพราะว่าหมูยังเหลืออีกเยอะ
ขอตัวไป แลกต่อ ขอตัวไปแลกต่อกันนะคะ
<laughs> สั่ง อะไรนะเจ้าการ
มาเอาไหนต่อเอาไหนอีกเอาไหนอีก
การเจ้าการ
เอานี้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 
การ
เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งหมดไม่
<laughs>
อยากมีผัวเลยจบ
อ่ะ
จบโลกหัวเลี้ยงก็จบอะ
หัวอะไรรวย
ไม่ได้รวยแบบพอแบบโอเคอะอยากแบบมีใครละคนหนึ่งที่แบบเรารักกับเขามากๆแล้วก็ทิ้งตัวแบบ
พอสบายอะนะ
เอาแม่
แต่งงานมีลูกไปเลย
แต่งงานก็ต้อง
เออถึง
ไม่มีเนาะ
ใช้เงินนะแม
ขนาดนั้นแล้วว่าทำไมไม่รู้
่
ทำงานก่อนค่ะถ้าอยากมีลูก
ว่า ฉันเป็นแอเรียลฉันเกิดมาเพื่อรักแท้ เออ